นะคะ ก็เป็นเสียงของคนร้องถึงคนรักที่จากไปนะคะเราพูดถึงเพลงของความ เล่าถึงความลำบากในการทำมาหากินในการที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวัน พูดถึงความจำพรากของคนที่ร้องเพลงถึงคนรักนะคะเราอยากให้ฟังอีกเพลงหนึ่งย้อนลอยกลับไปนิดหนึ่งอไดอไดเป็นเพลงที่อยู่ในคาบสมุทรมาเลเซียทั้งหมดนะคะมาเลเซียทั้งหมดเนี่ยจะใช้ภาษาคล้ายๆกัน มีสำเนียงที่แปลกไปหน่อยนะคะจากที่ของความเมื่อกี้นี้จะได้ยินเลยว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงที่พูดถึงว่าคนรักเราจากกันไปเราจากกันไปนานกลับมาเถอะกลับมาหาฉันแต่มันจะมีความหวานอะไรบางอย่างที่สำเนียงที่คล้ายๆกับจีนนิดหน่อยเสียงสำเนียงที่คล้ายๆกับไทยนะคะจะเห็นได้เลยว่าแต่ละพื้นที่ในของเวียดนามเนี่ยถ้าเดินทางอยู่บนแผนที่ไปด้วยกันเนี่ยทางใต้ทางลงไปทางใต้เนี่ยลงไปทางเกาะเนี่ยก็จะคล้ายกันกับดนตรีที่อยู่ทางด้านที่เป็นกลุ่มเกาะใช่ไหมคะดนตรีที่มีสำเนียงที่กำลังจะได้ยินอาไดอาไดเนี่ยที่เป็นมาเลเนี่ยก็จะมีสำเนียงของเครื่องดนตรีที่เป็นเหมือนสเกลที่เป็นอินเดียนิดๆเสียงที่มันแคบเพราะฉะนั้นวันนี้อาไดอาไดเราจะเล่นได้ด้วยวิโอลานะคะลองฟัง